สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีข่าวสารเกี่ยวกับจักรวาล DC เนี่ยเอามาเล่าให้ฟังในหนัง The Flash เนี่ยก็เข้าฉายใน HBO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปดูกันได้เลยไปดูเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการช่วยสนับสนุนสตูดิโอด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า The Flash เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหนังฮีโร่เรื่องหนึ่งเลยนะที่ประสบความล้มเหลวมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเรียกได้ว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับประสบความล้มเหลวนั่นเองนะครับทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยหนัง The Flash เองเนี่ยก็ทำออกมาสำหรับผมเองนะคิดว่าค่อนข้างดีเลยด้วยซ้ำไปเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงเกี่ยวกับหนัง The Flash เนี่ยก็ลองพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกหลังดูหนังมาละกันผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้เนี่ยก็คงได้ดูหนัง The Flash กันมาแล้วสำหรับผมมามองว่าเป็นหนังที่ดีเลย แล้วก็เป็นการเล่าถึงเรื่องของ Multiverse ที่ไม่ได้เหมือนกับ Marvel ด้วย คือเรียกได้ว่ามีความพยายามในการทำให้มันแตกต่าง แล้วก็ทำออกมาได้อย่างแตกต่างจริงๆ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าทำออกมาเหมือนกันหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันลอก Marvel หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์ Multiverse มันก็มีมายิ่งยิ่งกว่า Marvel เยอะอะถูกไหมแต่การจะเล่าออกมาให้มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันทำได้ยากแล้ว The Flash ผมก็มองได้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยถึงแม้ว่าหนังเองเนี่ยอาจจะไม่ได้perfect เนาะอาจจะมีจุดที่ต้องแก้อยู่เยอะ แต่โดยรวมเนี่ยนะครับผมมองว่าเป็นหนังเรื่องนึงที่ดีมากๆเลย ถ้าเทียบกับหนังในช่วงที่ผ่านมาของ DC เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Black Adam ไม่ว่าจะเป็น Shazam หรือ Blue Beetle นะครับยังไง The Flash ก็ดีกว่ามากๆเลยนะไม่ได้แค่ดีกว่าดีกว่ามากๆเลยนะครับผมก็เลยคิดว่า The Flash เนี่ยเป็นหนังที่ไม่ควรจะมาขาดทุนแบบนี้ ในตอนแรกเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่า The Flash เนี่ยใช้ทุนสร้างประมาณ 200 ล้าน และล่าสุดนี้เอง ก็กวาดรายได้ทั่วโลกไป 286 ล้าน หลายๆคนอาจจะมองว่าก็รายได้มากกว่าทุนหรือเปล่าจริง ๆ แล้วไม่ใช่นะครับเวลาการดูรายได้ของหนังเองเนี่ยจะให้แบบพอเท่าทุนเลยเนี่ยนะครับต้องได้ 2 เท่าจากรายได้ของหนังนะครับผมแล้วถ้าจะให้กำไรแบบอยู่ได้นะกำไรแบบสวยๆหน่อยอาจจะไม่ได้แบบกำไรถล่มทลายแต่ก็ได้ไปต่ออย่างเงี้ยนะครับผมก็คงต้องเป็น 3 เท่าของหนังก็คือถ้าทุนสร้าง 200 ล้านเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับต้องมีรายได้เนี่ยประมาณ 600 ล้านถึงจะเรียกได้ว่าจบสวยนะแต่ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมไอ้200 ล้านเนี่ยเขายังไม่ได้รวมงบโปรโมทด้วยซ้ำทำให้รายได้ทั่วโลกเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีรายได้ 268 ล้านเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แปลว่าขาดทุน แล้วก็ถูกมองว่าน่าจะขาดทุนยับเยินเลยด้วยซ้ำไป และมากไปกว่านั้นเองเนี่ยตอนแรกอ่ะหลายๆคนเข้าใจว่าทุนสร้าง 200 ล้านนะครับแต่ช่วงหลังๆเองเนี่ยก็ได้มีข่าวตีกันออกมาจาก Hollywood Reporter แล้วก็จากอีกหลายสื่อเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทุนสร้างของหนัง The Flash อ่ะมันมากกว่า 200 ล้านดอลลาร์นะครับมันอยู่ที่ 300 ล้านดอลลาร์เอง และตัวเลขตรงนี้เองเนี่ยยังไม่ได้รวมกับค่าโปรโมตต่างๆเลยด้วยซ้ำซึ่งค่าโปรโมทเนี่ยก็อาจจะแตะได้ถึง100 ล้าน หรือไม่ก็อาจจะหลายสิบล้านมากๆเลย ก็เท่ากับว่ารายได้ทั่วโลกที่มีเพียง 286 ล้านเนี่ยมันไม่มีทางที่จะมา cover ทุนได้เลยนะครับแล้วมันก็ต้องแบ่งอะไรกันอีกหลายส่วนถูกไหมตรงรายได้ตรงนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้คิดว่าค่อนข้างน่าจะขาดทุนแบบยับเยินสุดๆไปเลยนะครับรวมๆค่าโปรโมทมาแล้วเนี่ยอาจจะตัวเลขอยู่ที่ใกล้ๆ 400 ล้านเลยด้วยซ้ำไปนะแต่ทำออกมาแล้วอ่ะขายได้เพียง 168 ล้านนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นวิบัติเลยละกันนะสำหรับหนัง The Flash เนี่ยนะครับผมตอนนี้เองเนี่ยลง HBO Go แล้วทางเดียวที่เราพอจะช่วยได้ก็อาจจะต้องเป็นช่วยดูใน HBO Go อย่างเงี้ยนะก็น่าจะมีส่วนช่วยได้เหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ออกมาช่วยได้เยอะสักเท่าไหร่นะแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของ merchandise อื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวกสินค้าที่มีการตีพิมพ์โลโก้หรือว่าตัวละคร The Flash จาก The Flash เวอร์ชันหนังนี้ออกไปของเล่นอะไรเนี่ยนะครับผมก็มีรายงานออกมาว่าก็ขายไม่ดีเช่นกันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในความล้มเหลวมากๆของจักรวาล DC เลย The Flash ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องหรือว่าตัวหนังเองผมจะมองว่าทำออกมาดีก็ตามแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆนะครับอาจจะมาผิดช่วงเวลาด้วยแหละมาในช่วงเวลาที่จักรวาล DC เนี่ยก็ค่อนข้างสั่นคลอนแล้วก็เทรนหนังฮีโร่โดยรวมเนี่ยกำลังแผ่วอยู่นะก็เลยทำให้กระแสของ The Flash เนี่ยไม่ได้แรงเท่าที่ควรนะครับท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกับการรายงานข่าวเกี่ยวกับ The Flash ในวันนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้ยังไงกระผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วก็หากใครอยากติดตาม comic นะครับผมที่เป็นการอ่าน comic เนี่ยก็ไปติดตามกันได้ในช่อง Comic World Story เลยตอนนี้ก็กำลังเล่าเรื่อง DC อยู่นะครับก็จะเป็นเรื่องราวจักรวาล DC ใน Multiverse ที่เป็นเหตุการณ์การระบาดของเชื้อซอมบี้นะครับก็บอกไว้เลยว่าภาคใหม่ล่าสุดเนี่ยโคตรมันนะครับผมเป็นสงครามระหว่างเทพเจ้าที่กลายเป็นซอมบี้กับเหล่าผู้เหลือรอดไปซะแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงก็อย่าลืมไปติดตามชมกันนะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Comic World Daily บ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World นะครับ